สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ นำวิวเมืองบูดาเปสต์มาให้ดูนะคะ บูดาเปสต์ฮังการี เลยาหายไปไสมาวะติ เลยาเอาเอกสารไปรับรองอยู่สถานทูตไทยในบูดาเปสต์เนาะจ้ะ ว่าทำไมจะต้องไปบูดาเปสต์ เลยาอยู่สโลวีเนียไม่ใช่เหรอ คือเฮานำไอ้คนงานน่ะ เขามาเฮ็ดโครเอเชียพี่น้อง เฮาก็เลยต้องไปรับรองเอกสารอยู่บูดาเปสต์เนาะจ้ะ เพราะว่าสถานทูตไทยประจำฮังการีนะ ดูแลคนไทยในอันโครเอเชีย เซอร์เบีย บอสเนียเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เลยมีความจำเป็นจะต้องไป ทุกเทื่อก็คือส่งไปรษณีย์เอาพี่น้อง แต่ว่าครั้งนี้ติดปัญหาว่า จะต้องมีฮอลิเดย์เนาะ กลัวมันไม่ทันก็เลยได้นัดกับอันสถานทูต สถานทูตก็น่ารักน่ารักดอกพี่น้อง ตอนนี้กำลังวนหาโรงแรมเนาะจ้ะเนาะ มาเว้าเรื่องหยังวะติพี่น้อง มันมีเคสนี่เด้อพี่น้อง กรณีศึกษานะจ๊ะ บางคนก็รู้ บางคนก็บ่รู้ ซึ่งข้อยก็เคยเว้าไปแล้วในหลายๆ คลิปก่อนหน้า แต่บางคนก็ FC เก่า FC ใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิมาเว้าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง กรณีมาเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ไอ้อาชีพหมอนวดหรือว่าร้านอาหารมันก็มี ไม่ได้ทุกประเทศที่จะเอาเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ในยุโรปเนี่ย บัดทีนี้ ยกตัวอย่างสโลวีเนียเนาะจ้ะ สโลวีเนียน่ะ เข้ามาเฮ็ดงานหมอนวดได้บ่ เข้ามาได้จ้ะ เข้ามาได้ถูกต้อง มีนายจ้างทำวีซ่าเข้ามา วีซ่าปีหนึ่งที่ยังบ่แม่นวีซ่าถาวร เฮาสิเอิ้นว่าหยัง เรียกว่า Single Resident Work and Permit นะคะ ก็คือวีซ่าทำงาน เฮาก็สิเอิ้นกันว่าวีซ่าชั่วคราวหั้นล่ะพี่น้อง วีซ่าตัวนี้ระบุว่ายังไง มีข้อผูกพันยังไง จะต้องทำงานกับนายจ้างคนเดียว ที่อยู่อะไรก็อยู่กับนายจ้างคนเดียวนะคะ คือผูกขาด เจ้าสิแล่นไปรับจ็อบหม่องหั้นหม่องนี้บ่ได้เด้ ถ้าเขาตรวจพ้อนั่น เขาก็จะเมี้ยนเมาเจ้าเลยเด้ แต่ว่าใดๆ มันก็มีแหละ มันก็มี แต่ถ้าถามว่าด้วยความเป็นจริงนะคะ มันก็คือผิด ก็คือจะต้องทำงานกับนายจ้างคนเดียว แล้วทีนี้ลาออกได้ไหม อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูข้อสัญญาที่ผูกต่อนายจ้างไว้แล้ว ว่าเขาสิยินยอมให้เจ้าลาออกบ่ ถ้าลาออก ถ้าเจ้าสิลาออก เจ้าก็ต้องมีความมั่นใจว่า เจ้ามีนายจ้างใหม่พร้อมสิเฮ็ด work permit พร้อมสิต่อ ยื่นวีซ่าต่อให้เจ้า ถึงแม้ว่าในบัตรประชาชนของเจ้าสิเขียนว่าวันเบิดอายุ ยังเวลาอีกเท่าใด แต่ว่าด้วยกฎหมาย ถ้าสมมุติว่ากรณีพนักงานลาออก นายจ้างสิต้องเฮ็ดหยัง นายจ้างจะต้องแจ้งยกเลิกประกันสังคมภายใน 8 วัน 3 วัน ก็ว่าไปนะคะ โดยมากก็อยู่ที่ 8 วันเนาะ เพราะว่า นายจ้างบ่ได้มีสิทธิ์ยกเลิกวีซ่าเฮาโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากนายจ้างยกเลิกวีซ่าหรือว่าถอด แจ้ง M2 M3 เราออก M2 M3 คือการยื่นประกันสังคมเนาะพี่น้อง ออกจากเพิ่นแล้ว เฮาน่ะสิต้องยื่นนายจ้างหานายจ้างใหม่ให้ได้ภายใน 30 มื้อเด้พี่น้อง นายจ้างเขาก็ไม่มาสนใจแล้วนะ ว่าคุณจะได้งานไม่ได้งาน คือฉันยื่นไปแล้ว เขาไม่ยื่นเขาก็มีความผิดใช่ไหมคะนายจ้างน่ะเขาไม่ยื่นเขาก็มีความผิด แล้วทีนี้ ทางรัฐบาลนะพี่น้อง ทางสำนักงานแรงงานหรือว่าประกันสังคมเขาสิเป็นคน follow up เจ้าเบิ่งต่อก็คือติดตามผลของเจ้าว่าเจ้ามีนายจ้างใหม่บ่นะคะ ถ้าคุณไม่สามารถหานายจ้างใหม่ได้ภายในระยะเวลา 30 วัน ในระบบ Work Permit หรือว่าวีซ่าของเจ้าที่ถูกยกเลิกอัตโนมัติเด้พี่น้อง หรือว่าอันเจ้าบ่มีการยื่นเปลี่ยนขอวีซ่าว่าเออข่อยสิเอาผัวเด้อข่อยสิเป็นนักเรียนเด้อใดๆจังซี่เออนะคะ จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติแม้ว่าในบัตรประชาชนของคุณจะเขียนว่ายังมีวันหมดอายุอยู่นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าจริงบ่จริงอะบอกกรุณาออกนอกประเทศเชงเก้นค่ะ แล้วบินกลับมาใหม่ค่ะ มึงติดล็อกแน่ค่ะสาว อันนี้เรื่องจริงนะคะ แม่นอยู่เวลาเฮาเดินทางในยุโรป เพิ่นก็บ่ได้เช็คคักเนาะก็อย่างที่เฮาฮู้กันว่า ในยุโรปไอ้การผ่านด่านกันเต็มที่ก็ทางรถยนต์ทางรถไฟหรือว่าแม้แต่เครื่องบินเฮาบ่มีการสแตมป์พาสปอร์ตเนาะพี่น้องเนาะก็แค่เช็คเออผ่านไปแล้วนะนู่นนั่นนี่มานะถูกต้องนู่นนั่นนี่ก็ว่าไป แต่ถ้าเราออกนอกเชงเก้นเมื่อไหร่ กลับเข้ามาใหม่เขารู้โดยทันที ยิ่งเดือนไอ้ตุลาพฤศจิกานี่เขาสิออกระบบใหม่เขาสแกนปื๊ดเดียวเขารู้เลยจ้ะสิมาว่านายจ้างเก่าไอ้กลั่นแกล้งบ่ได้เด้ทำไมถึงพูดไม่ได้ เขาไม่ได้ยกเลิกวีซ่าคุณค่ะ เขาแค่ถอดคุณออกจากระบบประกันสังคมของบริษัทเขา ซึ่งเขาจะต้องทำนะคะ เขามีระยะเวลาภายใน 8 วันที่เขาจะยกเลิกคุณ หลังจากนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณ แล้วทีนี้มีบางคนหัวหมอพี่น้อง มันนากฎหมายบ่รู้จ้ะ มันนาจังไดวะติ อันตัวนายจ้างเก่าต่อวีซ่าให้เนาะ โอเค อาจสิมาอยู่นำกัน 1 ปีผ่านไป ปีที่สองก็ต่อใหม่บัดนี้ได้วีซ่าใหม่ โอ้ยเพื่อนฉันมาชวนไปเฮ็ดงานเยอรมันว่าซั่นเพื่อนฉันว่าไปเฮ็ดงานนอร์เวย์สวีเดนเงินดี ไปก่อนน้าว่าซั่นจัก3 เดือน โดยที่ไม่ได้แจ้งหานายใหม่ โอเค บอกนายจ้างเก่าแล้วว่าลาออก เออ โดยไม่ได้หานายจ้างใหม่ใด ๆ รองรับนะ ด้วยหลักแล้ว วีซ่าชั่วคราวมันไม่สามารถยื่นเรื่องไปทำงานในประเทศอื่นได้อยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งถ้าคุณลาออกแล้วคุณไม่ติดต่อเรื่องประกันสังคมหรือนายจ้างใหม่ที่ถูกต้องนะนักพี่น้อง แม่นเจ้าสิไปอันเอาบ้านเลขที่ย้ายที่อยู่ออกจากนายจ้างเก่าไปใส่บ้านเลขที่ผู้ชายโดยที่ไม่มีการยื่นขอวีซ่าแต่งงานหรือใด ๆ เข้ามาน่ะ ถ้าเทศบาลหรือว่า Občina Upravna รู้นะคะ ก็คือเทศบาลน่ะนะเนาะ เทศบาลรู้หรือว่าคนที่รับผิดชอบรู้ ผิดนะจ๊ะ ผิดหนักด้วย ผิดทั้งกรณีผู้ให้ที่อยู่อาศัยนะคะ แม้จะรู้ไม่รู้เขาก็จะคิดแยกแยะกันออกไปเป็นข้อๆ เพราะฉะนั้นน่ะบ่อยากให้เฮ็ดผิดพี่น้อง มีนะ มีเคสที่ทำแบบนี้ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในสโลวีเนีย แล่นสมัครงานฮ้านนั่นฮ้านนี่พี่น้อง แล่นสมัครงานฮ้านนั่นฮ้านนี่ ถามว่าก็เข้าใจแหละว่าคนเฮามันต้องอยู่ มันต้องมีเงินใช้แม่นบ่ แม่นเจ้าไปสมัครงาน วีซ่าเจ้าก็สิไปติดแง็กอยู่ในหม่องที่เจ้าขอนั่นล่ะ คือนายจ้างใหม่ยื่นไปก็ไม่มีผลออกนะคะ เพราะว่าด้วยในระบบคุณถูกยกเลิกไปแล้วไง อันแล่นไป อันพอได้วีซ่านายจ้างเก่าออกมาละขอเฮ็ดเรื่องลาออกจากเขาละไปลันล้าค้าแข้งอยู่ต่างประเทศ 3 เดือน 4 เดือน กลับมาโดยเหตุผลว่าธนาคารถูกล็อกนู่นนั่นนี่ กลับมาบัดนี้มาสมัครงานอยู่นี้ อันนายจ้างใหม่ก็บ่รู้แม่นบ่ เพราะว่าก็เห็นเบิ่งแค่วีซ่ามีอยู่แม่นบ่ จั่งซั้นซี้ เฮาก็บ่ได้ลงลึกเนาะพี่น้อง บ่ได้ลงลึก บัดทีนี้มายื่น ยื่นไปติดโปรเซสจ้า ติดขั้นตอนไม่อนุมัติ ไม่ตอบรับสักที โดยที่เขาก็ไม่ได้มาเล่าให้เราฟังอยู่แล้วว่ามันติดอะไร แต่คือติดอย่างนี้แหละพี่น้อง เว้าสู่กันฟัง ถ้าอยากไปไสบอกว่ามา ลาออก มาอยู่นำเพิ่นแล้ว อยู่ให้ครบกำหนด สิไปสิมาก็บอกเพิ่น มั่นใจว่ามีนายจ้างใหม่ หรือว่ามีผู้ชายสิมาแต่งงานใหม่ ซึ่งมื้อวานข้อยได้นั่งคุยอยู่สถานทูตเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ชายเขาก็บ่ได้ว่าสิแต่งงานเฮาง่ายๆเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาน่ะเป็นมาม่าสำเร็จรูปเปิดซอง เทน้ำร้อนใส่ งานก็มีเฮ็ด วีซ่าก็อยู่ได้ เขาก็สิล่อเฮาไปเซิงเล่นอยู่หั่นล่ะพี่น้อง อ้าว บ่ได้เสียเงินจักบาทเนาะ อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ ไปเที่ยวนู่นนั่นนี่ แต่ว่าเรื่องให้แต่งงานเหรอ โอ๊ย มันก็แล้วแต่คน ผู้ลางคนก็ว่า โอ๊ย อย่ามาเว้าเลยย่า ฉันน่ะผัวฉันแต่งงานให้คราวเดียว มันแม่นจ้ะ แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะคะ หลายคนไปนอนให้เขาเซิงเล่นจนวีซ่าเบิดพี่น้อง ค่อยอวยมาแต่งกัน อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะ แล้วถ้าแม่นนายจ้างใหม่ รับเขาไปเฮ็ดงาน โดยที่ไม่มี work permit ตัวใหม่ หรือว่ายังค้างอยู่ นายจ้างใหม่ก็มีความผิดนะจ๊ะ คือ เพราะว่าเขาบ่ได้ยื่นภายใน 30 มื้อที่กำหนดแม่นบ่พี่น้อง คือในระบบมันถูกยกเลิกไปแล้ว เว้าให้ง่ายฟังง่ายก็คือ ถ้าทำอะไรหลังจาก 30 วัน ไม่ยื่นใหม่ภายใน 30 วัน ยาก บอกเลยว่ายาก แม้ว่า แล้วทีนี้ก็จะมีหัวหมอว่า อุ๊ย ฉันยังไม่มีงาน ฉันย้ายชื่อเข้าบ้านเลขที่ผัวฉันดีกว่า ผู้ฉันดีกว่า โดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มีอะไรนะ เพราะว่าถ้ายื่นไปก็ต้องยื่นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหม ก็บอกว่าภายใน 30 วันมึงไปทำไงก็ได้ให้มึงมีวีซ่าอยู่ต่อเนี่ย ให้ระบบไม่ยกเลิก อาจจะยื่นแต่งงานหรือยื่นนักเรียนอะไรอะไรก็ได้ภายใน 30 วัน หรือหางานใหม่ใช่ไหมคะ แต่จะไปยื่นหลังจากนั้น ผู้ชายก็ว่าเธอเอาบ้านเลขที่ไปเข้านำฉันก็ได้ ผิดกฎหมายเด้พี่น้อง ผิด ผิดเบิด ผิดทั้งคนให้บ้านเลขที่ ผิดทั้งโตเจ้าของ เขาเจอมาถืกแบน ถืกส่งออกนอกประเทศเด้พี่น้อง กรณีสโลวีเนียนะสิถืกแบนอยู่ปี 1 ถึง 3 ปี แล้วแต่กรณี แล้วก็มีปรับเงิน ถ้าเจตนาฝ่าฝืนนะ โดนคดีอาญาอีกต่างหากนะจ๊ะ เล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พูดเร็วพูดผิดประการใดก็ขออภัยเท่านี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะสโลวีเนียเด้อพี่น้อง อย่าลืมว่า EU เขามีกฎหมายร่วมกัน เขารู้ว่าใครจะส่งคนไปที่ประเทศไหน เคยบอกแล้วนะคะ ไม่ว่ากฎหมายใดๆ เขารวมกันเป็นเชงเก้น แม่นบ่พี่น้อง กฎหมายเขาตัวเดียวกัน แตกต่างกันก็ไม่มากนะคะ ฝากไว้ให้คิดเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ